ปกติถ้าฉันจะถือดาบ ฉันจะถือเป็นแอปเปิลทองแทน
โอ้โหแรกว่ะ
ปกตินะถ้าเป็นฉันอะ
มาสู้กันเลย
ดีหาแอปเปิลทองก่อน ซื้อแอปเปิลทองอ่ะ
Sky Factory Sky Factory อุ้ยว้ายอุ้ยถ้าเมื่อกี้แม่งไม่ตกนะแม่งรอดถ้าเมื่อกี้แม่งไม่ตกแม่งรอด
เองวางระเบิดเป็นไหมน่ะ
เป็นดิแต่แก แต่เองอ่ะวางระเบิดก่อนฉัน
เพื่อนหน่อยดิไปไหน เอาของมาเราของมา ของไว้ไม่รู้อ่ะเอาของเป็นไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่รู้อ่ะของไว้ไม่ต้องฆ่าไม้ตูดบึก
เอามา
ไม่ต้องฆ่าไม้
ท้ากันอย่างนี้เหรอ ต้องข้ามอยู่แล้ว
แม้แกจะตกได้แต่ยังไงแกก็ตายอยู่ดีถ้าตกบล็อกเข้ามา
ระดับพีพี222ระดับพีพี 222
ตายเอาไงตายเอาเลย เอ้ยตูดหมึก ฉันมีของ
มาดิมาดิ
ยาโอ้ย
กลางอาณาเขต กลางอาณาเขต
ถึงแม้แกจะมาหาฉันก็เถอะแต่ยังไงแกก็ไม่รอดจาก สามบุรุษกัน สามบุรุษกัน
มึงจะยืนดู
เองดีแล้วเหรอ ฉันระเบิดตัวเองเลยนะ ระเบิดตัวเองด้วยนะ ตกพร้อมกันเลย เราตกพร้อมกันอีกครั้งแล้วเนี่ย
เอาดีๆดิเนี่ยไม่มีใครมาบุกเตียงฉันเลยเนี่ย
ตกกันเรือเลย
มีแต่ฉันไปบุกเนี่ย มีแบบ
โอ้ผ่านไป4 นาที
อาวุธเต็มเลย
ไม่ชนะสักที กว่าจะชนะไม่โคตรไม่ผ่านไป1 นาที1 ชั่วโมงได้
เนี่ยอยู่ในคลิปได้ไหม2 นาทีแล้ว เพชรก็ได้วะ
นี่เป็นมิตรก่อนเป็นมิตรก่อนขอไปเอาอันนี้เพชรก่อน
ไม่ได้
เป็นมิตรก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคได้เป็นมิตรก็เป็นมิตร
หาอะไรแบบไม่รู้เลย
ขอบคุณมาก
ฉันจะเก็บเพชรตรงเนี้ยเยอะดี
อุ้ยขอบคุณที่แบบเปิดช่องโหว่ให้นะ เออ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 ไอ้เหี้ย ตกเองอีก แบบ ชาตินี้แบบแม่งไม่แม่งอันนั้นแน่เลย
ตอนนี้ก็ฟ้าเลยฟ้านี่ก็ฟ้าเลยฟ้านี่ก็ฟ้าเลยฟ้านี่ก็ฟ้าเลย
อุ้ยอุ้ยว่านะ ห้ามใช้ TNT ดีกว่านะถ้าใช้ TNT ชาตินี้น่าจะ ทำคลิปไม่จบ
มันจะ อืม ครับธนู ใช่มันเปิดกันตรงนี้
ไอ้พวกว่า
ดีได้เห็นพอดี บน เห็นบนแผนที่พอดี
เฮ้ยแต่ฉันไม่ป้องกันอ่อนแบบแกหรอกแกใช้แค่ขนแกะ ฉันใช้ไหนฉันจะใช้เพชรอีก บาย แถวมาขุดได้ไหมไม่ได้ พลอยเลยก็พลอยเลยพลอยเลยก็พลอยเลย มันมา จุ๊บจุ๊บมาเอาบอกห้ามใช้ TNT อุ้ยอุ้ยขอบคุณที่เปิดช่องโหว่ให้เนาะ
เปิดทางให้ตีตัวเองเหรอ
<laughs> อุ้ยอ่ะฉัน มันแบบมันเป็นเป้าเล็งอ่ะมันตียาก
เป็ดเอ็งจะรู้ว่าเอ็งใช้มือถือหรือว่าเอ็งใช้อะไรกันแน่วะเนี่ยตีก็ไม่โดนสักที
ใช้เป้าเล็งแบบเป้าเล็งเหมือนในคอมอ่ะ
อะอะไรนะ
ใช้เป้าเล็งแบบ
เอ็งใช้ auto ไม่เป็นอ่ะ
มันไม่ได้เหมือนในโทรศัพท์อ่ะ ชอบใช้แบบเป้าเล็งมากกว่า
เอ็งจะใช้ธนูทั้งวันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้
ไม่ได้
ว่าแต่สู้จบไม่โคตรนาน
เร็วเร็ว เดี๋ยว อุ้ยลืมแป๊บนึง
ตีก่อนได้เปรียบไม่ตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบ
อุ้ย มันตียากมากเลยอ่ะ
ตีก่อนได้เปรียบ
มันตียากอ่ะ
เมื่อไหร่พวกเราจะชนะสักทีวะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือฉันตียากมากเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้กายจะนายจะกลายเป็นแค่กระจอกคนหนึ่ง
นี่ฉันคือพระเจ้าต่างหากล่ะ
ฉันลองมาตั้งหนึ่ง เราเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ เผลอไปวางอันนี้อีก แบบคนแบบมันไม่ถนัดอ่ะ ต้องรู้ต้องรู้ จงรู้เข้าไว้จงรู้เข้าไว้อะ
ยังไงแกก็ยังชื่ออะไรไม่ได้ ซาบุโกสุโลโกโมโลโกตะ ปูจาจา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 
เราต้องทำให้ศัตรูสบายก่อน
สเปาสเปาต่างหาก
การสู้ศึกในครั้งนี้อะนะเราสู้กัน
ใครมันเข้ามาเนี่ยแล้วมันเข้าเกมมารัวๆเลยนะไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ยแกโกงอ่ะแกขึ้นไปอยู่บนนั้นแกโกงมากเลยนะ
ยังไงแกก็ไม่รอดอยู่ดีเอาใจค่ะ
หนึ่ง
ตีได้แล้วสิจะตีได้แล้วสิ
สอง สามไป
จะตีได้แล้วสิ
เย้ เย้ คนโกงอะครับ ดูโฆษณาเลยทุกคน เกมเวแล้วเนี่ย MROX เหรอ ได้ข่าวว่าดังมากเลยตอนเนี้ย เออ ROX จริงอ่ะ นี่แบบยังไม่เคยโหลดลงมาเล่นเลยนะ ไม่เคยทำช่องเลย โอ้โห แม่งแย่ แม่งแย่ แม่งเอ้ย โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ